หรือทำแล้วจะจำไม่จริง อยากจะพาดูใจดูว่าข้างในใจรักกี่หญิง พาออกดูใจจริงจะไม่ประวิงพิสูจน์หลักฐาน ลองดูไหม
นี่นะคะมีหิมะตกเนาะหิมะลงเนาะจ้าเนาะตอนที่เอาขับรถออกมาจากบ้านนะคะอุ้ยเบิ้งได้จ้าพี่น้องจ้าต้นกุมนะจ้าดอกกุ้มนะจ้าดอกกุมเนาะดอกเมเปิลนะจ้าเนาะกินได้นะจ้านี่แต่ว่ามันเสียดายนะจ้ามันอยู่สูงโพดจ้าอันนี้ก็คือทางเขาบ้านแอลนะจ้าเนาะเดี๋ยวแอลจะพามาเบิงนะคะว่าประเทศเยอรมันเนี่ยก็เจ้ามีการอนุรักษ์กบกันจังใดเนาะจ้าเนาะนะคะเดี๋ยวแอลจะขี่ไปเรื่อยๆนะคะเราจะให้พวกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนสังเกตเบิงข้างทางเนาะจ้าเนาะว่ามันมีอีหยังผิดปกติบ่จ้านะคะสองข้างทางข้างซ้ายข้างขวาเนาะจ้าเนาะมันจะมีผ่ากั้งนะคะมันจะมีผ่ากั้งทั้งสองทางเนาะจ้าเบิ้งดีๆนะคะอันนี้ก็คือผ่ากั้งเนาะจ้าก็เจ้ามีไว้เฮ็ดหยังนะคะเพื่อผลประโยชน์อีหยังนะคะเดี๋ยวแอลจะพามาเบิ่งเนาะจ้าว่าก็เจ้าเฮ็ดอีหยังจังใดแบบใดเนาะจ้าเนาะโอเคจ้าจ้าพี่น้องจ้าจะสังเกตเนาะจ้าเนาะสองข้างทางถนนเนาะจ้าเนาะทางซ้ายทางขวานะคะมันจะมีผ่ากั้งนะคะเพื่อป้องกันอีหยังจ้าอันนี้นะคะก็เจ้าจะเป็นการอนุรักษ์พันธุ์กบนะคะถ้าเบิ่งแล้วเนาะจ้าเนาะโอเคค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนาะจ้าเนาะช่วงนี้ช่วงหนากบนะคะสวัสดีจ้าแอลจ้าสาวเมืองเกลือลอยจ้าพี่น้องมาเจอกับแอลอีกแล้วนะจ้าเนาะนอกสถานที่จ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวมื้อนี้นะคะแอลจะพามาเบิงประเทศเยอรมันนะคะเป็นประเทศที่อนุรักษ์ธรรมชาติและก็อนุรักษ์ป่าแบบสุดๆเลยจ้ามื้อนี้นะคะอนุรักษ์แบบใดอนุรักษ์สัตว์นะคะอ่าปกติแล้วนะคะประเทศเยอรมันนี่เนาะก็จะจะเป็นคนหักสัตว์หักหักต้นไม้หักป่าหักหักธรรมชาตินะจ้าเนาะช่วงนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่กบผสมพันธุ์กันนะจ้ากบผสมพันธุ์กันแล้วก็มันจะกระโดดข้ามข้ามถนนนะคะกบจะกระโดดข้ามถนนนะจ๊ะเนาะนะคะมันจะทำให้กบกบตายหลายโตนะจ๊ะเนาะก็เจ้าจะมีการป้องกันนะคะก็เจ้าจะมีการป้องกันกบนะจ๊ะเนาะนะคะก็เจ้าจะอนุรักษ์กบกันจังสี่นะจ๊ะทางประเทศเยอรมันนี่นะจ๊ะเนาะนะคะคู่ถังนี่นะจ๊ะมันจะมีคู่ถังนี่นะจ๊ะมันจะมีกบนะคะถ้ามีกบจังสี่ก็เจ้าจะจับกบแล้วเอาไปปล่อยทางสระทางนั้นเนาะจ๊ะเนาะโอเคค่ะผ่ากั้งหรือว่าหลังผ่าม่านนะจ๊ะก็จะจะมีกับอ่ามีคุถังนะจ๊ะส่วนมากนะคะถ้ากบมันจะโดดจะโดดลงเอ่อลงคุถังนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวแอลจะพาเบิ้งไปเรื่อยๆนะคะนี่เนาะจ๊ะเนาะสิ้นปีนะคะก็เจ้าก็จะอ่าสิ้นปีก็เจ้าก็จะอ่า อ่านับกบจักโตร่วมกันนะคะปีหนึ่งปีหนึ่งได้กบจักโตนะจ๊ะเนาะ ได้เอ่อปกป้องรักษาชีวิตกบจังไดนะจ๊ะเนาะ นี่ปะคะ ตรงนี้เลยจ้ะอันนี้ก็เจ้าจะมีทุกหม่องนะจ๊ะเนาะข้างข้างซ้ายข้างขวาก็จะมีหมดเลยนะจ๊ะเนาะอันนี้คือการอนุรักษ์กบของประเทศเยอรมันนะจ๊ะเนาะ ทางยาวลงไปเลยนะจ๊ะเนาะ ถ้ากบกระโดดนะคะกระโดดเอ่อลงคูถังยังสี่นะจ๊ะเนาะตกเสามากนะคะทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นนะจ๊ะจะมีคนมาจับกบมาเบิ่งกบมาสังเกตนะจ๊ะว่าจะมีกบลงไปในคูถังบอถ้ามีกบลงไปคูถังนะจ๊ะก็จะจะเอาไปปล่อยแถวแถวขอบสระนะจ๊ะเนาะแล้วก็สิ้นปีนะคะพอเสร็จฤดูกาลผสมพันธุ์ของกบแล้วก็จะจะเขียนนะคะว่ามีกบจักโตที่เฮาซอยชีวิตใดนะจ๊ะเนาะแต่ละปีนะคะทางบ้าน แอล เจ ทั้งสี่นะคะ แล้วก็ จากประเทศเยอรมันอนุรักษ์กบนะจ๊ะเนาะประเทศไทยกินกบจ้ะนะคะก็เจ้าจะเบิ้งก็เจ้าจะป้องกันกบด้วยการ ปูผ้า ปูผ้าพื้นนะจ๊ะปิดกั้นระหว่าง ถนนนะคะบ่ให้กบมันกระโดดข้ามถนนไปและรถเหยียบตายนะจ๊ะเนาะอันนี้คือการอนุรักษ์กบนะคะช่วงนี้ช่วงกบผสมพันธุ์นะจ๊ะเนาะก็เลย ป้องกันกบบ่ให้สูญพันธุ์นะจ๊ะของประเทศเยอรมันนะจ๊ะเนาะนี่แหละจ้ะธรรมชาตินะคะแถวแถวอำเภอตำบลบ้านที่แอลยูนะจ๊ะน้องพี่น้องจ้ะนะคะบ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังนะคะ การที่เราใส่ใจทำรักในสิ่งที่เราทำทำในสิ่งที่เราชอบจ้ะพี่น้องแล้วมันจะเป็นผลดีต่อใจเราแล้วก็คนรอบข้างนะคะรอยยิ้มของเรา อยากให้หายออกจากใบหน้าค่ะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ จ้าอันนี้ก็คือสนามนะคะสนามสาธารณะเนาะ นะคะที่คนในอำเภอหมู่บ้านของแอลนะจ๊ะเนาะ ย่างออกกำลังกายกันนั่งพักผ่อนกันเนาะจ๊ะเนาะอันนี้ก็เป็นรอบๆสระนะคะสระตรงนั้นก็จะมีห่านมีหงส์เด้อเนาะ อากาศกำลังดีเลยนะจ๊ะช่วงนี้ถึงจะอ่ามีลมนะคะบ่มีแดดแต่ว่าอากาศก็สดชื่นจ้ะพี่น้องนะคะ อันนี้แอลก็พามาเบิ่งนะคะว่าการอนุรักษ์สัตว์พันธุ์กบของประเทศเยอรมันก็เจ้าเฮ็ดจังไดนะจ๊ะเนาะแบบใดนะคะ โอเคค่ะ จ้าอันนี้ก็คือถนนหมู่บ้านแอลเนาะจ้าเนาะอันนี้คือหมู่บ้านเล็กๆนะคะในเอ่อราวๆเอ่อสี่ร้อยหลังคาเรือนเนาะจ้าเนาะอำเภอ จี แอล ยู หรือบางหมู่บ้าน จี แอล ยู เนาะจ้าเนาะโอเคค่ะ พอแอลกลับมาหอดบ้านเนาะจ้าเนาะ ข้าวดีจ้าแอลได้เป็นยาแล้วนะ ไอ้แพะตัวนี้เนาะ จ้า
Annehmen tut sie.
แพะตัวนี้เนาะที่แอลเลี้ยง ตั้งแต่น้อยๆเนาะจ้า
Das ist ein Böckchen, der mit dem weißen Stirn.
มัน มันออกลูกแฝดได้แอลสองตัวแล้วจ้านะคะน่าฮักอุ้ย Sie hat auch weiße Haare wie ich hier.
Ja, ja.
ตัวหนึ่งมีหัวงอกเป็นผมงอกงอกสีขาวๆอยู่ข้างหน้าก็จังแอลเลยจ้า
Aber gleich von, gleich von Geburt an.
Ah ja, süß, ne?
Ab, Ab, Ablehnung ist nicht da.
Nee, aber sieht niedlich aus.
Ganz süß, wa?
Ah, süß, Mausi.
Der mit dem weißen Kopf ist ein Böckchen.
Aber ich glaube, die haben beide lieb. Weil äh, es gar keine Säcke, sie küsst sich schon was, weißt du? Die Verbindung ist da.
Ja, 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 ja. Also die verstehen sich beide.
Kiki, du bist süß, Mausi.
Die Olle auch, aber, aber na, vielleicht auch durch die...
Ja. Geboren.
Ja, heute Morgen.
Heute Morgen?
Ja, ich hab die Gebärmutter halt schon runtergebracht. Ne?
Echt, ja?
Weg, ja, ja.
Ach, süß, niedlich.
Ja.